อะไรอย่างเหรอ
ว่าไปใส่นัก
โอ้ใส่นักนักนักกะลำอ่ะ พูดถึงว่าใส่นักกะลำอ่ะ
นี่นะ
ครับผม วันนี้นะครับ วัยรุ่นลาวาตัวท็อปของอำเภอสารปีนะครับวันนี้มาโชว์ ในการ ทำอาหารนะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี จากจังหวัดเชียงรายนะครับ ได้นำเอาหมูป่า มาฮื้อลุงชัยนะครับ เอามาฮื้อกี่ตัวก็ลุงชัยหมูป่าที่เพิ่นเอามาฮื้อเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอ้ควาย
อ๋อ
มาเป็นตัวป้ออย่าง
อ๋อบัจเจ้เป็นตัวเนาะ ครับผมนี่นะครับดูการหั่นผักนะครับ บัจเจ้เครื่องปั่นนะครับที่หั่นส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 ั่นอยู่นี่นะครับ คือระบบมันจะสั่นเองครับบัจเจ้เครื่องปั่นนะครับนี่ ครับผม เดี๋ยวเราจะมาลิ้มรสนะครับแล้วผมจะบอกนะครับว่ากินได้ก็ว่าบัดได้นะครับนี่ครับ เชฟเก่านะครับนี่เป็นเชฟเก่านะครับ เชฟเก่าจากอำเภอสารปีครับ ตัวท็อปของอำเภอสารปี วันนี้มาทำอาหารให้กินนะครับผัดเผ็ดหมูป่า นะครับ บัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออย่างพ่องอันนี้เหรอ
ถามน้องหญิงกัน
ซื้อใบบักคูดถั่วฝักยาวแล้วก็บะเขือ สามอย่างไปเลยบอเขาว่าคือผมไปคนเดียว
ไปคนเดียวป่ะ
ถ้าผมไปคนเดียวมันก็จะจ้าหน่อยนะ
อ้าวเดี๋ยวตัวนี้
ไปด้วยกันบอ
อืม
ก็ว่าคุณไปคนเดียว เอาเอาแน่ๆ แล้วนี่เขาต้องไปซื้อที่ไหนบะเขือ การเมืองใหม่เนาะ
อืม
ซื้อบะเขือห้าบาทไปการเมืองใหม่เลย
ป้าไอ้เสมเอารถออกมา รถมินิอ่ะป้ากัดลงไหม
อ้าวจะไปถ้าถ้าการเมืองใหม่ก็จะแปลงประมาณถุงละห้าบาท หรือว่ากิโลประมาณห้าหกบาทเนี่ยอันเขาไปสี่มุมเมืองบ่ซ้ำจะถูก
เออไป
ไปก่อ
ไป ฮะขอคิงมามาตาฮะ ไปขอไป
ไปก็ไปนะกะ ไปตลาดสี่มุมเมืองนะครับไปซื้อมะเขือเปราะนะครับ เพื่อจะเอามาปรุงแต่งรสชาติของอาหารนะครับ นี่ครับซื้อห้าบาทมาหน่อยไปสี่มุมเมือง
อืม
ก็ว่าคุยไปคนเดียวเอาแน่ๆเอาแน่ๆ
ไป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  เสมไปไกลๆกวนตีนแฮะนัก
โอเคครับผม อันเดี๋ยวผมไปซื้อเนาะ
อืมไป
จัดไป จัดไปเลยจัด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 ไป แล้ว วันนี้บัดซบอารมณ์วัยรุ่นเนอะ นางว้องใส่ด้วยกะ
อืม
พระเพชรหมูป้าใส่แผ่นนางว้องไปว่าไปเลยเนอะไอ้ ไปลุย ขั้นตอนแรก ตั้งน้ำมันนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วย
ได้เลย
ฮะ
ฮ้อนแล้วยังน้ำมัน
ครับตามด้วยพริกแกงใส่หมดเลย เป็นการผัดพริกแกงนะครับ ให้หอมๆนะครับ
ต้องแทงคือ สองด้ามกับผ้าตัวอย่างได้ถัง
หอมแล้วเนอะเริ่มจะหอมละ ตามด้วย นะครับ โอ้ยตามด้วยหมูป่าเลยครับ ครับ นี่อะไรวะเดี๋ยวก็ล้างใหม่ ล้างไปล้าง เราก็หั่นให้หน่อยแล้วหรือว่า หรือว่าใส่ก็ได้ ลุงชัยฝากบอก เอฟ ซี ด้วยล่ะ เอฟ ซี เฮาว่าเข้ามากดติดตามนักๆน้อยบอกเพื่อนครับ โอ้ยหอมเลยเว้ย ถึงแกจะเคี่ยวว่าวนะครับ แต่ก็ทำกับข้าวอร่อยนะครับ นี่ครับเมนูจานเด็ดครับผัดเผ็ดหมูป่า ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วลุงชัยจะเคี้ยวด้วยเหรออ้าวถาม
มาได้
ผมมาเมื่อเนาะ
หมต้อง
นี่ยังอ่ะ หรือว่าใส่เครื่องปั่นใส่เครื่องปั่นก็ได้แล้วใจหลอด
ไปไปไปเสม
ผมจะเอาใส่เครื่องปั่นฮื้อ
ไปไป
ผัดเผ็ดหมูป่าเนี่ย
ไปไก่ตีแน่
นะ พอผมจะผัดเผ็ดจะเอาปั่นฮื้อเนี่ยแล้วคุณก็รอเขาดูต่อกะมันก็กินได้เหมือนกันรอลุง ไปไหน โอเคครับผมขอบพระคุณครับ